ฮัลโหล วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงยาลดความอ้วน vs อาหารเสริมลดความอ้วนนั่นเองนะคะ ฟังดูแล้วมันเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะทุกคน ยาก็คือยาที่ใช้ในการรักษาโรค อาหารเสริมมันคืออาหารที่เรากินเสริมเข้าไปจากมื้ออาหารหลักของเรานะคะ ทุกวันนี้นะคะคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตัวเลือกในการทานอาหารมันเยอะขึ้น แค่เราหยิบมือถือมาสั่ง Food Panda Grab Line Man อาหารก็มาถึงบ้านแล้ว ในขณะเดียวกันนะคะ เวลาในการออกกำลังกายกลับน้อยลง หรือแทบไม่มีเลย ติ๊กกี้นะคะเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยผ่านการกินยาลดความอ้วนมาแล้วกว่า 10 ปีนะคะ กินมาโดยตลอดนะคะ จนวันหนึ่งร่างกายของเรามันฟ้องเราแล้ว ว่าเราไม่ไหวแล้ว เช้าวันหนึ่งนะคะ ตื่นขึ้นมาหน้ามืดค่ะ เป็นลมล้มอยู่ในห้องตัวเอง ไม่มีใครรู้ อันนี้เราก็เก็บอดทนอยากสวย กลัวไม่กลัวตายแต่กลัวไม่สวยมากกว่า นี่นะคะ จนวันหนึ่งนะคะ ติ๊กกี้เองนะคะ ก็หลังจากนั้นก็เลยต้องเลิกกินอะ แล้วก็พยายามออกกำลังกายคุมอาหารด้วยตัวเองมาตลอด แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเอฟเฟกต์จากการกินยาลดความอ้วนมานั่นเอง ทำให้ร่างกายของเรานะคะ ลดน้ำหนักยากขึ้น อ้วนง่ายขึ้น เพราะว่าระบบเผาผลาญของเรามันพัง ทีนี้หลังจากนั้นก็เลยพยายามศึกษาหาอาหารเสริมนะคะ มาลองทาน จนกระทั่งนะคะ ติ๊กกี้ได้เจอตัว Renata Boost Burn Plus ตัวนี้นะคะ ที่ศึกษามาค่อนข้างดีและก็เลยมั่นใจแล้วก็ซื้อมาลองนะคะ ติ๊กกี้ถ่ายรูปตัวเองนะคะ ก่อนทาน แล้วก็ทานต่อเนื่องจนครบ 1 เดือน เพราะว่าถ้าเราอยากลองอะไรก็แล้วแต่ทุกๆอย่างนะคะ ต้องลองต่อเนื่อง 1 เดือน หลังจากนั้นเชื่อไหมว่า 1 เดือนแรกอะ น้ำหนักติ๊กกี้ไม่ลงเลยนะ น้ำหนักติ๊กกี้เท่าเดิม แต่ติ๊กกี้ได้ถ่ายรูป before กับ after ไว้ใช่ไหมคะ พอเรามาเทียบกันน่ะ ไขมันที่มันห้อยมันย้วยหลังจากที่เราผ่านยาลดน้ำหนักมาเยอะมากๆอะ มันเล็กลง สัดส่วนติ๊กกี้มันเล็กลง ทั้งแขน ทั้งท้อง ทั้งขา มันเล็กลงเลยทำให้เราดูตัวเล็กลงในขณะที่เราน้ำหนักเท่าเดิม หลังจากนั้นนะคะ ติ๊กกี้ก็เลยทานต่อเนื่องมาโดยตลอด วันนี้นะคะ ถ้าใครนะคะกำลังหลงไหลในยาลดความอ้วนนะคะ ติ๊กกี้อยากแนะนำนะคะ หยุดเถอะ หยุดเถอะ ก่อนที่ร่างกายของเราจะไม่ไหว ร้ายแรงที่สุดก็คือถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สิ่งที่ติ๊กกี้ชอบในตัว Boost Burn Plus นะคะ หรือหลายๆคนนะคะ อยากจะหาอาหารเสริมมาทานนะคะ สิ่งแรกเลยที่ควรคำนึง นั่นก็คือความปลอดภัยค่ะ ความปลอดภัยนะคะ ตัว Renata Boost Burn Plus ตัวนี้นะคะ ได้มาตรฐาน GMP แต่ไม่ใช่ GMP ในประเทศไทยนะคะ เป็น GMP Codex ซึ่งเป็นมาตรฐานสากลสามารถส่งออกได้ทั่วโลก ตรงนี้นะคะ มีอาหารเสริมตามท้องตลาดค่อนข้างน้อยนะคะ ที่จะผ่านมาตรฐานสากลส่งออกได้ทั่วโลกโดยที่ไม่มีปัญหา เพราะว่าตัวนี้นะคะ ไม่ใส่สารกดประสาท ไม่ใส่สารไซบูทามีนนั่นเองนะคะ ใครนะคะที่กำลังหลงไหลมัวเมาอยู่กับยาลดความอ้วน ติ๊กกี้แนะนำเถอะ มาลองตัวนี้นะคะ แล้วทุกคนจะหลงรักเหมือนติ๊กกี้ค่ะ